ผมกังวลเรื่องการพูดจังหวะเร็วช้าผมเป็นคนพูดเร็วลอง character พูดช้าไปครับแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ธรรมชาติเราเลยอะไรเงี้ย
เราอาจจะแสดงออกมาได้ไม่ชัดเจนที่แบบว่าเราเก็บเอาคำพูดของแต่ละคนแล้วมาแบบกดดันตัวเองมาด้อยค่าตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนรู้สึกว่าแบบ เราเหมือนแบบไม่มีทางที่จะไปดูแลเขาได้หรือว่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้
ของผมไม่เคยเล่นร้ายครับ
ไม่เคยเล่นร้ายเหรอ อ่าโอเค
ถ้าอันนี้เล่นเป็นคนดีแบบดีมากๆค่ะ จริงๆด้วยความที่เป็นคนไม่นิ่งแล้วก็พูดเร็ว ก็อันนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่แอบกังวล แต่คิดว่าเมื่อก่อนเคยเป็นคนแบบพรชีวาเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะ recall บางอย่างได้
ความคลาสสิกคือว่ามันอยู่ในสไตล์ของละครอยู่แล้ว ลายเซ็นของพี่คิงชัดอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ พี่คิงเป็นคนให้ เขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับ acting มากๆเลยอะในความรับผิดชอบของเราอะมันไม่ใช่แค่ฉันเร็วไปปะวะฉันช้าไปปะวะฉันดูเศร้าไปปะวะแต่คุณลืมว่าจริงๆในซีนนี้คุณต้องการอะไร
ก็อยากขอบคุณครูเบลนะครับ แล้วก็รู้สึกสนุกมากครับที่ได้มา Workshop กับพี่ๆน้องๆนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็น basic ขั้นพื้นฐานที่เป็นการละลายพฤติกรรมที่ต้องการที่สุดคือเราจะสนิทกันไหมนะ อันนี้คือสิ่งที่หวังมากที่สุดเพราะว่าเวลาเราทำงานร่วมกันแล้วมันไม่สนิทอ่ะมันน่ากลัว แต่พอเราแบบรู้ว่าทุกคนมีสไตล์ที่คล้ายกัน หรือแม้แต่พี่เซนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็เหมือนแบบทุกคนมีความคิดที่คล้ายกันเนาะแล้วก็เหมือนตอบรับที่ครูเบลสอนได้ดีเพราะครูเบลเป็นคนสอนได้ professional คล่องมากค่ะ วันนี้มีอยู่คนหนึ่งที่เขาอาจจะไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้มาอยู่คู่ตรงนี้นะคะก็คือพี่เซน
ครับ ผมว่าเขา acting เขาดี แล้วก็
เป็นคนตั้งใจ
ความละเอียดในเรื่องการกระบวนการความคิดต่างๆ
ใช่ค่ะ
เขาจะคิดได้แบบละเอียดมาก
ก็ฝากวันนี้รับบทเป็น
นัทสฤษดิ์ครับ
นัสริต
ดาลัดครับ
ค่ะ แล้วก็พรชีวาค่ะ ขอบคุณค่ะ